สวัสดีสมาชิกทีม PHETNAMEAK ทุกท่านนะคะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักนะคะกับสินค้าตัวหนึ่งนะคะ ซึ่งอยู่ในตระกูลสะสมทรัพย์ นั่นก็คือตัว krungthep sodkhum นะคะ ตัว krungthep sodkhum นะคะ จะเป็นการวางแผนการเงินง่าย ๆนะคะ เพื่อให้ทุกคนได้วางแผนการเงินในอนาคตให้กับลูกๆนะคะ ในตัว krungthep sodkhum นะคะ จะมีแผนการออมเงินนะคะ ทั้งหมด 3 แผนนะคะ นั่นก็คือชำระเบี้ย 9 ปีนะคะ คุ้มครอง 15 ปี แผนที่ 2 ชำระเบี้ย 12 ปีนะคะ คุ้มครอง 18 ปี แผนที่ 3 ชำระเบี้ย 15 ปีนะคะ คุ้มครอง 21 ปีนะคะ ในระหว่างสัญญานะคะ ลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์เพิ่มเติมนั่นก็คือนะคะ ค่ารักษาพยาบาลจากอุบัติเหตุ 5 เท่าของยอดรายเดือนนะคะ 2 ความคุ้มครองพิเศษก็คือ เสียชีวิตหรือสูญเสียอวัยวะนะคะที่จากอุบัติเหตุนะคะ อายุการรับประกันนะคะก็คือตั้งแต่ 15 ปีถึง 65 ปีนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ ตัวอย่างความคุ้มครองนะคะนั่นก็คือเมื่อลูกค้าซื้อประกันกับเรานะคะ นั่นก็คือแผนแรกนะคะ 15/9 นะคะ เบี้ยประกันอยู่ที่เดือนละ 5,000 บาทนะคะ 1 ปีก็จะอยู่ที่ 60,000 บาทนะคะ ทุนประกันชีวิตที่จะได้รับผลประโยชน์ในตัวสัญญานะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ นั่นก็คือเมื่อชำระเบี้ยครบ 9 ปีแล้วนะคะ เบี้ยประกันที่ลูกค้าชำระมานะคะ นั่นก็คือ 540,000 บาทนะคะ หยุดชำระนะคะ ทางบริษัทยังคุ้มครองต่ออีก 6 ปี จนกว่าจะครบสัญญา 15 ปีนะคะ เมื่อครบสัญญา 15 ปีแล้วนะคะ ลูกค้าจะได้รับเบี้ยประกันที่ชำระมา นั่นก็คือ 540,000 บาทนะคะ บวกเงินเพิ่มพิเศษนะคะ 15% ของเบี้ยประกันนะคะ นั่นก็คือ 81,000 บาทนะคะ รวมทั้งหมดนะคะก็คือ 621,000 บาทนะคะ ในระหว่างทางที่สัญญามีผลบังคับนะคะ นั่นก็คือเราชำระเบี้ยอยู่นะคะ ลูกค้าจะได้รับผลประโยชน์นั่นก็คือ 1 ค่ารักษาพยาบาลที่เกิดจากอุบัติเหตุ 5 เท่าของยอดรายเดือนนะคะ ตามตัวอย่างนะคะ ลูกค้าจ่ายเดือนละ 5,000 บาทนะคะ 5 เท่าก็จะอยู่ที่ 25,000 บาทนะคะ ต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ยกตัวอย่างเช่นนะคะ อาจจะลื่นล้มมีดบาดมือนะคะ หมากัดแมวข่วนนะคะ ก็จะมีค่ารักษาพยาบาลอยู่ที่ 25,000 บาท เรามาดูความคุ้มครองการเสียชีวิตนะคะ ผลประโยชน์ การเสียชีวิตนะคะ จะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนนะคะ นั่นก็คือส่วนแรกนะคะ กรณีเสียชีวิตจากการเจ็บป่วยนะคะ จะได้ทั้งหมด 3 ส่วนนะคะ ในส่วนที่1นะคะจะเป็นเงินทุนประกันนะคะเงินทุนประกันจะอยู่ที่ 500,000 บาทนะคะ2นะคะเบี้ยประกันที่ชำระมานะคะก็คือตามตัวอย่างนะคะ ลูกค้าชำระเบี้ยมาแล้ว3ปีนะคะจะอยู่ที่ 180,000 บาทนะคะเงินเพิ่มพิเศษนะคะ 15% นะคะของ 180,000 บาทก็จะอยู่ที่ 27,000 บาทนะคะรวมแล้วลูกค้าจะได้นะคะ 707,000 บาทนะคะในส่วนที่2นะคะนั่นก็คือกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะคะกรณีเสียชีวิตจากอุบัติเหตุสิ่งที่ลูกค้าจะได้ มาเพิ่มนั่นก็คือก้อนที่4นะคะเป็นเงินทุนคุ้มครองอุบัติเหตุนะคะเพิ่มอีก 500,000 บาทนะคะรวมแล้วลูกค้าจะได้อยู่ที่ 1,207,000 บาทนะคะในส่วนของแผนการออมเงินนะคะก็คือจะเป็น3แผนนะคะแผน 15/9 นะคะนั่นก็คือชำระเบี้ย9ปีนะคะคุ้มครอง15ปีนะคะตามตัวอย่างนะคะเราออมเงินมา9ปีนะคะจะอยู่ที่ 108,000 บาทนะคะบวกเงินเพิ่มพิเศษ 15% นะคะ 16,200 บาทนะคะรวมแล้วจะอยู่ที่ 124,200 บาทนะคะในระยะเวลา15ปีนะคะแผนที่2นะคะก็คือ ชำระเบี้ยมา12ปีนะคะก็จะอยู่ที่ 144,000 บาทนะคะ เงินเพิ่มพิเศษนะคะ 18% นะคะ 25,920 บาทนะคะรวมแล้วจะได้อยู่ที่ 169,920 บาทนะคะในปีที่18ส่วนแผนที่3นะคะ ชำระเบี้ยมาแล้ว15ปีนะคะจะอยู่ที่ 180,000 บาทนะคะเงินเพิ่มพิเศษ 21% นะคะจะอยู่ที่ 37,800 บาทนะคะรวมแล้วจะได้อยู่ที่ 217,800 บาทนะคะในปีที่21นะคะสรุปแล้วนะคะ เงินออมที่เราออมมาแล้วก็เงินเพิ่มพิเศษที่เราจะได้ตอนครบสัญญานะคะความแตกต่างขึ้นอยู่ที่ลูกค้าจะเลือกใช้ในช่วงไหนนะคะเผื่อลูกค้าอาจจะใช้ในช่วงลูกเข้ามหาลัยนะคะ มัธยมต้นนะคะหรืออาจจะเป็นเงินอนาคตเพื่อที่จะเอาไว้เป็นขวัญถุงให้ลูกๆนะคะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับลูกค้าเลือกชำระนะคะในส่วนท้ายคลิปนะคะจะเป็นตารางนะคะการชำระเบี้ยนะคะในแต่ละส่วนนะคะลูกค้าอาจจะเลือกชำระในระยะ ลูกเข้ามหาลัยหรือลูกเข้าม.ต้นนะคะอันนี้ก็เป็นตารางที่ทำให้ลูกค้าตัดสินใจได้ง่ายนะคะในส่วนของตัวแทนนะคะตัวแทนสามารถศึกษาเพิ่มเติมได้ที่รบข.นะคะ 12/2567 ได้เลยนะคะ ในคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ